สิเลี้ยวจะบ่สามโมง
หลังจากเสร็จภารกิจมื้อเช้า ไปสำรวจไปตามหาต้นเข่ง มันผาดสายไฟ ไฟฟ้าเขาว่าปัญหาของบรรทุงไฟฟ้าดับดู
นั่นจนเจ๊ง
ก็เลยส่วนอสมไปพิสูจน์มื้อเช้าตามที่พี่น้องเห็นคลิปไปแล้ว
ได้เลขสอง
อ่า ได้ออกมาแล้วแต่ว่าขอสรุปว่าท่านมีรวมทั้งหม้อแปลงไฟที่จักแม่นผู้ใดมา มาติดเพราะไว้ นะคะเฮ็ดให้เจ้าของบ้านเพิ่น ตกตื่น ย่านมันคือข่าวว่าเสียค่าไฟสี่ห้าหมื่น อยู่ฝุ่นทางออกไป นงอหย่างนะ ทางหมู่หาพุ่นละไปกับอสมไร
ได้บ่บาท
ตอนนี้มาตามงาน
นั่งพักผ่อนให้อุ่นแห้ง
การซ่อมแซมห้องน้ำให้กับนายสมบูรณ์
ยามวงกบเป็นพี่เขามีวงกบสำเร็จเลยเด้
หมื่นสุข ลูกบ้านหมู่หก
ประตูจังใจ
ตำบลแดงหมอ
ตอนนั้นที่ว่าขาดกัน
ตาม โครงการ
ต่ออยู่ตัวใด ขาดสลับกันเนี่ยนี่เออเดี๋ยวมันก็สลับ
ไทยคิวเอ็ม
ตัวนี้หัวมาพี่ตัวนี้หัวพี่ตัวนี้หัวเลยพี่เออสลับ
ที่ดูแลผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส
บ่สลับอะไร
มาเห็นห้องน้ำให้เพิ่นนะคะ ร่วมพร้อมกับจิตอาสา
สลับก่อนได้ไปได้บ่
จิตอาสา
แกมันไหม
นำโดยท่านนายก
สลับเลย สลับไปทุกแกบ่
สมชายสายเสมานะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหมอลงมือเองแล้วก็สอบต
เครื่องก็ได้
วิชัยหมื่นสุขผู้ซอยคำพร
ตัดอิดนะ ตัดอิดตัดอิดให้นะ เครื่องก่อน
หมื่นสุขหรือผ้าชื่นฮึ
วง
โอ้ยพี่น้องคอยก็ลืมแต่นามสกุลผู้ซอยคอย อ่าแล้วก็ ผู้ซอยกุ้งเนาะอีกส่วนหนึ่งแล้วก็สมาชิกจิตอาสาของบรรทงเฮาหมู่หกมาซอยกันน่าจะใส่เวลาบ่ดนนะคะน่าจะใส่เวลาบ่ดน
บ่โดนปานใดดอกสองทุ่ม
เออน่าจะใส่เวลาบ่ดนแต่ว่าปกติแล้ว คนเฮากินข้าวสามคาบเนาะ เออคาบเช้ากินมาแต่บ้านคาบเที่ยงก็สิกิน
ไม่ใช่เลย
น้ำเจ้าภาพคาบแลงอีก
ตอนสมอดูเถอะล่ะ
นะคะ
ไปมาก
ซอยกันเขียบพี่น้องดูแลกัน
ทิปสอบ
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ถึงจะเป็นวันหยุด แต่เฮาก็บ่ได้หยุดที่จะทำงาน เพื่อ บำรุงสุขบรรเทาทุกข์ ให้กับพี่น้องเฮาในชุมชนซอยเหลือชุมชน ตามกำลัง
กูงมหมด
ตามความสามารถตามศักยภาพ
เคาะเลยได้ปะ
อำนาจหน้าที่
อ๋อมีใบอยู่แม่นบ่
ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่จะทำได้นะคะก็บ่เกินศักยภาพ ได้รับความร่วมมือหลายกำหลายฝ่าย พี่น้องชาวบ้านเฮาก็บ่ทิ่มบ่ป้ากันค่ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นการซอยกันเฮ็ดห้องน้ำซ่อมแซมห้องน้ำ
เบิ่งเพิ่นสิตั้งวงกบสูงปานใดบ่อาทิตย์มัน
ตามที่โครงการไทย คิว เอ็ม ถือเพิ่นออกมาสำรวจบ่ได้ผ่านมาตรฐานก็คือห้องน้ำเพิ่นบ่ถูกสุขลักษณะ นะคะจะเป็น ชนชั้นใดเฮาก็บ่ได้แบ่ง นะคะบ่ได้แบ่งชนชั้นดูแลทุกระดับ
หุ่นย่างมาหยังพี่
ตาม กำลัง ตามอำนาจ บทบาทหน้าที่ อากาศมื้อนี้หลังฝนตกมื้อคืนก่อนสิแจ้งบ่บ่ตกแห้งค่ะพี่น้องก็เลยอบเอาเนี่ยบ่มีแดดแต่ว่าเอา อ่าอบเอา
ได้
พอเพิ่นก็เอาหาพัดลมมาให้
ใส่ถือกบ่
อย่างที่เคยนำเสนอไปแล้วค่ะผู้นำชุมชนเฮา
ใบมันใส่
อ่าเข้มแข็ง บ่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายซอยกันคนละไม้ละมือ โอ้ยเป็นตะยกน้ำอยู่บ่ดองคือถังปูนมันคือขัดแอว <laughs> เฒ่าแล้วเฒ่าเลยตัวนี่
เป็นตัวเจ๋เป็นตัวตาย
อ่าซอยกันนะคะ
บ่นี่ของทางบ่
เป็นจิตอาสานะคะเป็นจิตอาสา เข้ามาซอยกัน
ตัดไปทั้งหมดตัดตัวมันเข้าตัวนั้นก่อน
ตักเลยเนาะ